สวัสดีค่ะ
มีแต่ชุดสวยๆค่ะ
พี่มา
ที่หมาน้อยลูกป้าแจ๋วออนซ่อนเดจ้าแม่นจ้าออนซ่อนค่ะ
มาเห็นโทรศัพท์
หนูหันหน้าไปหา เอฟ ซี ก่อนลูก หันหน้าไปหา เอฟ ซี ให้ให้ เอฟ ซี ดูหน้าไม่หมวยของหนูก่อนค่ะ นาริตะค่ะ
อันนี้มา
มือกล่องไล่หลายค่ะมือกล่องถ่ายรูปน้อง
นี่มา
ถ่ายรูปคนสวยค่ะ บ่เห็นหน้าน้องเลยบ่ค่ะบ่เห็นบ่ค่ะ นาริตาลุกขึ้นค่ะนาริตาค่ะ
ผมหนามา
นาริตาค่ะเห็นเราบ่ค่ะเห็นน้องแล้วหรือยังคะ
บนกับของอยู่ในโทรศัพท์
นาริตาขอเสียงหน่อยจ้าเมื่อวานคือเสียงดีแท้อันน้องเขาจะตื่นเนาะค่ะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ น้องเขาจะตื่นกันเลยจากนาบูจากน้อยบ่ลูก เขาจะตื่นน้องเขาจะตื่น
แม่ไม่ดีเลย
เห็นชัดค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
เฮ้ย
บ่เห็นหน้าน้องจ้าป้าแจ๋วเอาก็จะบ่เห็นค่ะ อัน เห็นอยู่บ่ค่ะเห็นเห็นหน้าน้องอยู่บ่ค่ะ เหมือนเด็กญี่ปุ่นมากเลยค่ะขอบคุณนะคะนาริตาขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนลูกนาริตา ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เอ็นดูหนูค่ะ
หน่อย
ขอบคุณมากๆนะคะ อาจีหมูน้อยของป้าบ่ลูก
แม่หนองที่เนี่ย
จีหมูน้อยของป้า
แม่เบิ่งหน่อย แทนที่สูง
เห็นชัดว่าสั่นคนว่า
โอ้ย หน้ามาแม่ หน้ามาสวยแท้ วันนี้สวยจังเลย
หนูสวยไหมคะ
สวยจังเลยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานให้ผู้อ้วนหน่อยค่ะ
ยิ้มค่ะลูก
ยิ้มค่ะยิ้มหวาน
จะเอ๋
ยิ้มค่ะ
จะเอ๋
เฮ้ย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋
อ่ะดึงดึดค่ะนาริตะดึงดึดลูกอานาริตะดึงดึดกับนาริตะดึงดึด
ช่วงผมไหม
นาริตะดึงดึดกับนาริตะ
แม่
ตะ
มันแบบ
นาริตะหันไปหาพี่เคส หาพี่เคสค่ะ
นั่งอยู่ล่ะเว้ย
เอาเค้กมาซิมเด้อมาแรง เอาเค้กมาส่งหมูเฮ็ดคลิป เอาเค้กมาส่งหมูนำ
พี่กินว่าเฮ็ดบัวลอย
จ๊ะเอ
อืม
เฮ็ดหยังกันแน่ เฮ็ด
โทษอันอันแนวกดน้องเซาย้านแล้วเด้อเจ้า
หืม
ตัวแนวกดเซาย้านนะ
แม่เปิด เปิดเปิดเพลงให้
บ่เอาแม่น้องเนี่ย
มื้อวานกดเอาเองเลย
ฟัง
บ่
ว่าแต่บ่ให้บายนำ ผู้ใดแพ้ของเล่น ผู้ใดแพ้ของเล่นบ่ให้หมู่เล่นนำนะ
มาโตะเอาน้องกดเอาน้องกดไว้บ่
ก็ได้ เอานี่
นาริตะอะ
กด
กดค่ะหนูกดดูค่ะ
กด
กดดูค่ะ
ไว้
ไว้
กดเลยค่ะ
นาริตะกดดูกดดูค่ะกดดู
นี่คม คม คม
เอา
คน
เอา คือข้างคือหมาแทงเอ้ย
กด
ห่วย
กนกนศูนย์
โกนหรือศูนย์
กดหรือสวนดิ
คือเสียงคือบันเด้งนี่
นาริตะกดค่ะกดกดค่ะกด กดค่ะกดเปลี่ยนอีกกดเปลี่ยน
เสียงดัง ดัก
ด้ามันสั่นเป็ด
ด่า
เอ้อ ตัวเดียวตัวกดเอาจ้ะ ดอก
ดอก
เสียงเปลี่ยนเนาะนี่เนาะ
เอาเอา
จำเลยจำไม่หมดเลย นะ
เออ ชิคเก้น
ไก่ อย่าง เออ
อืมมันมาจากไหน
ยังนู้เย็นขาไปอยู่
กดเบอร์ กดดูค่ะ
เปิดเอาขนมมากินหน้าเปิดท้องเดี๋ยวมากินได้เถอะ หาแนวกินดีละ
กินทุเรียนบนหัน
เออ
เดี๋ยวเอาให้น้องเอาให้น้องเอาเอากระสับกันให้น้องลาที่ให้น้องเร็ว ถือให้น้อง
เอาเอาขนม กินบ่
โอ้เดี๋ยวมันจะกินแล้วหัน
กด กดนี่ กด
เล่นเอาขนม
กดนี่ พี่น้องกดเอง
อืม เอา
อุ้ยคม
อืม อืม คุณลุงมาแล้วค่ะ คุณลุงมาแล้วค่ะ ให้คุณลุงบอก
แซ่บอยู่
ฮะ
แซ่บอยู่
แพงเบิร์ดสองติว ติวบอกไง
ตะ ตะ
บักโตยังว่ามื้อแลงมันสิกินอีกอยู่ <laughs> แสน
หาลูก
ทุเรียนกินทุเรียนเหรอ ผมทุเรียนกินดีป่ะ
ยังไง
แซ่บแซ่บเดี๋ยว
แนมขนม
เดี๋ยวเบิ่งขนมไปกินขนมกับป้าได้ล่ะเนาะ
มันคือว่าอยู่ ฮะคือว่าได้ ทางพุ่น อืม กด จับ เออเออ
เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
กด
อืม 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 ยังรู้ตัวนี้บ่
เสียงเป็นตาย้านแท้
จับลูก
เสียงเนาะเสียงหาตัวอย่างครับ